สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยร้อยท่อนะครับ ปากไม่ดีครับ โดนตบเลย เป็นไง ปากแตก <laughs> นี่ก็เนี่ยที่ผมบอกว่าแผ่นเก่าที่ไม่ได้เลาะออกนะ ตอนแรกคือมันปากเดิมเนาะ มันมีอยู่ โอ้ ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย มันมีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่เนี้ย โอ้ ฝนตก เดี๋ยวหลบฝนก่อนครับ แล้วทีนี้ปูทับไปมันก็ยังยกไหวอยู่ พอไปขยายปากปุ๊บ มันเพิ่มน้ำหนักไปอีกนะครับ ทั้งไหนจะเหล็กตรงนี้ ไหนจะหัวจรวด ก็ขยายเหล็กตรงนี้อีก ก็รวมๆ กันมันก็หนักขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็เลยทำให้ยกคอช้า ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาแผ่นเก่าออกครับ แล้วก็จะตัดไล่เบา อันนี้ผมก็ตัดออกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะตัดให้มันเหลือแค่นี้ แล้วก็เฉียงมานี่ ทำงาใหม่ครับ นี่ พูดถึงไอ้แค่นี้มันก็ไม่หนักหรอก แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดเนี้ย มันใหญ่ไปครับ มันก็เลยดูแบบว่าเทอะทะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าแข็งแรงนะ แข็งแรงนะครับ ชนตอบิดก็ดัดได้ บางทีชน งามันไปชนน่ะ ชนตอข้างคันนา มันก็ยังไม่เป็นไรเลยนะ ก็มันก็แข็งแรงดีอะนะครับ แต่ว่าทำไปแล้วก็ ถ้าเราย่อตัดปากทำให้มันเล็กลง ทีนี้ความแข็งแรงมันก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะ เราก็ต้องระวังเอานะครับ เพื่อความยังไงล่ะ เพื่อความเบาของปากที่เราต้องการนะครับ เวลาเราใช้งานเกี่ยวข้าวล้มอะไรเงี้ย ก็คือมันหนัก มันไปหนักกระบอกเยอะเกินไป รูไอ้ตีนกระบอกยกคออะ เมื่อก่อนมันจะเป็นกลมๆ เนาะ ของผมอะมันเป็นวงรีแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดรถยังบ่แล้วเลยครับ เลาะยังไม่เสร็จเลยอะ แก๊ส ตอนแรกเอาพลาสมาเลาะครับ มันทำยากอ่ะ มันเป็นเหล็กขึ้นสนิมเนาะ พลาสมามันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ มันไปเจอสนิมมันก็สะดุด แล้วมันต้องเอาแก๊สครับ เดี๋ยวต้องถอดปาก ถอดปากคว่ำลง เดี๋ยวไล่ถอดหัวจรวด ก่อนจะเชื่อมก็น่าจะต้องค้ำนะ ผมเห็นหลายช่างก็ค้ำยึดอย่างเงี้ย ไม่ให้มัน น่าจะไม่ให้มันบิดนะ เวลาเราเชื่อม เนี่ย เวลาเราเชื่อมข้างๆเงี้ย น่าจะต้องค้ำนะครับ ผมว่าน่าจะต้องค้ำก่อนตัดเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวตัด เวลาเราตัดมันมีความร้อนเนี่ยมันบิด แต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมจะใช้พลาสมา ไม่งั้นก็หินเจีย ลูกหมูตัดนะครับ ผมจะไม่ใช้แก๊ส เพราะว่ามันร้อนแล้วมันจะบิดเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกเกลียวครับ อยู่ด้านหลัง ลูกเกลียวนี้มาจากร้อยเอ็ด ตัวนี้เป็นเหล็กครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก ใบเป็นเหล็กครับ ลูกเลส ไม่เคยมีปัญหานะข้างนี้ ก็มีแผ่นประคองเพลาข้างใน แต่ข้างนี้เคยแตกครับ เคยแตก เหล็กก็ โอ้ อันนี้ผมไปตัดเอาของเดิมมาใส่นะ เนี่ย รอยเชื่อม รอยแปะครับ ตัดเอาจากลูกเดิมนะครับ อันนี้มันแตกครับ อันเดิมมันแตก เพราะว่าอะไร ตอนนั้นมันติดคอครับ เพราะว่าทางเข้าของคอมันจะอยู่ฝั่งนี้เนาะ แล้วมันติดปากอะ่ะ ไม่ใช่ติดคอติดปาก เวลาข้าวเข้าไปเยอะๆ มันไปหนุน สมมุติอันนี้เป็นท้องปากครับ มันไปหนุนอย่างเงี้ย <coughs> ส่วนมากจะติดข้างนี้ มันไปหนุนปุ๊บ มันทำให้ภาระมันมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ที่เพลาที่หน้าแปลนตรงนี้ มันเลยทำให้แตก ก็ ไปตัดเอา ลูกเกลียวเก่ามาเชื่อม ก็ โอเคนะใช้ได้เลยอ่ะ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนมากเจ้าปัญหาจะเป็นข้างนั้นนะครับ อันนี้ใบก็จะ ทีหน่อยถ้าใบห่างกว่านี้ก็จะ ข้าวมันจะเข้าเร็วกว่านี้ครับ ใบถี่มันจะ ช้านิดนึง ถ้าอยู่ เนี่ย สมมติอันนี้จะอยู่สักประมาณนี้ ยืดออกมาอีก แต่เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ สบายสบาย รูปร่างหน้าตาอาจจะ ไม่ค่อยสวยครับ แต่ใช้งานไม่มีปัญหานะ นี่แหละ ใช้ได้กับใช้ดีมันต่างกันครับ สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็มีนะ ลูกเกลียวครับต้องดูดีๆครับ ค่ายไหนทำจบ ทำดีทำจบก็ ใช้ไปเถอะครับ ไอ้ที่จบผมก็ใช้เคยใช้ไอ้ที่ไม่จบผมก็เคยใช้มาแล้ว อันนี้ต่อนะ ใบมันแหลมอ่ะ ผมใช้สเตนเลสต่อ เมื่อก่อนมันโอ้โหอย่างกับมีดโกนนะครับ จับตรงนี้ไม่ได้หรอกบาดมือเลย ตอนนี้ลูกดาวก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้มัน ไปหมดแล้ว มาดู ทางเข้ากันบ้างครับ ทางเข้าตรงคอนะครับ ก็จะ ระยะก็จะ <coughs> สองข้างก็จะสูสีกันเพราะว่าผมขยายข้างเดียว นะครับ ขยายข้างเดียว ถ้าใครจะขยายสองข้างก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะโผล่มาฝั่งนี้ ระยะฝั่งนั้นก็จะแคบลงนิดนึงนะครับ แล้วทีนี้มันจะหนักโซ่คอฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้กินข้าวเยอะ โซ่มันจะหย่อนฝั่งหนึ่งนะครับ แต่เวลาเราตึงโซ่อะ เราจะข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งมันจะตึงทั้งสองข้างไม่ได้อะ เหมือนแบบว่า ยังไงอะ ไอ้นี่มันจะบิดอะ แล้วลูกปืนมันจะแตกครับ มันก็ต้องตั้งเท่ากัน ถ้าฝั่งนั้นตึง ฝั่งนี้ก็หย่อนครับ ผมถึงใช้ใช้ไปแล้วผมถอดโซ่ออกมา พลิกกลับด้าน สล็อปกลับด้านไป มันก็ใช้ได้นาน อันนี้ยังไม่เคยตัดเลยนะเนี่ย ปีนี้ผมว่าน่าจะได้ตัดนะ โซ่ เป็นโซ่รถใหญ่ครับ 2080 แล้วสเตอร์น่ะ คันนี้น่าจะ 10 ฟันละมั้ง โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ